ฝันเห็นนางเงือก เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด4ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่4นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับท่านจะมีความเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ท่านเป็นอยู่นะครับหรือรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ อาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านวางแผนไว้นะครับ อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยชัดเจนอะไรสำหรับท่านนะครับ ความรู้สึกสับสนหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เกิด มีแนวทางให้เราเลือกแล้วเราก็ลังเลใจว่าจะเลือก 1 2 3 ดี 4 ดีนะครับ ก็คงต้องเลือกสักอันแล้วก็ลงมือทำจริงๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเรามีทางเลือก แต่ว่าเราไม่ลงมือทำไม่ปฏิบัติจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเสียหายนะครับ แล้วก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้นะครับ ขอให้ท่านคุมสติคุมอารมณ์ให้ได้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว เราเองนะครับ อาจจะเสียใจในภายหลังนะครับ ว่าเวลาเราตัดสินใจไปนะ1 2 3 4ทำไมเราไม่คิดให้รอบคอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้ระวังในเรื่องการใช้อารมณ์ให้มากนะครับ สิ่งที่ต้องทำในช่วงนี้ก็คือต้องเปิดเผยแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับ อย่าใจร้อนนะครับทำอะไรก็ให้คิดให้รอบคอบนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำอะไรนะครับบุ่มบามนะครับรีบร้อนไปนะครับ ปัญหาก็จะตามมาอีก ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรราบรื่นสำหรับท่านนักนะครับยังเป็นเวลาที่ต้องใช้ความอดทนนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นเพื่อนร่วมงานเป็นคู่แข่งหรือว่ามองท่านเองเป็นคู่แข่งในการทำงาน การขอความช่วยเหลืออะไรต่างๆ ก็จะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยได้รับการตอบสนองที่ดีมากนักนะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือแสดงจุดยืนของท่านไม่ให้ใครมาเอารัดเอาเปรียบกับท่านจนเกินไปนะครับ ในขณะเดียวกันท่านเองก็ต้องไม่ไปล้ำเส้นหรือไปก้าวก่ายนะกับ ชีวิตของคนอื่นมากนักนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตท่านไม่เครียดมาก ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกสับสนในตัวเองเป็นอย่างมากนะครับอาจจะมีความคิดหลายอย่างผุดขึ้นผุดขึ้นเต็มไปหมดในระยะนี้นะครับมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในหัวอย่างมากเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็เสียก็คือว่าไอเดียดีๆนั้นไม่ยอมลงมือทำนะครับไอเดียมากแต่ว่าไม่ทำสักทีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่จะเกิดในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้นะครับเราต้องคิดนะครับแล้วก็พูดแล้วก็ทำออกมานะครับเพื่อว่านะครับจะได้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้ามีความคิดอะไรก็ควรจะลงมือทำตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับผลลัพธ์ก็จะออกมาท่านก็จะประสบความสำเร็จดีกว่าจะคิดฟุ้งซ่านมากเกินไปนะควรหาเวลานะครับฝึกสมาธิหรือหาเวลาพักผ่อนคลายเครียดบ้างนะครับช่วงนี้ก็ ท่านอาจจะมีความปรารถนาหลายอย่างพร้อมๆกันนะครับบางอย่างมันก็อาจจะ ไม่จริงนะครับบางอย่างก็จริงเพราะขอให้ท่านชั่งน้ำหนักให้ดีนะครับว่าจะเลือก 1 2 3 4 อะไรก่อนอะไรหลังนะครับเพราะว่าเราทำทั้งหมดพร้อมกันมันคงไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านมีโอกาสที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆงานใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกิจการนะครับการสืบทอดกิจการนะครับของทางบ้านท่านอาจจะมีส่วนเข้าไปสานต่อหรือส่วนที่ก่อตั้งนะครับในงานที่ครอบครัวทำมานะครับหรือบางท่านก็อาจจะได้ไปเริ่มต้นในกิจการใหม่ๆของตัวท่านเองด้วยนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราไปริเริ่มนะครับสิ่งใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับการงานของท่านนะครับหากท่านที่ทำงานประจำก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยก้าวหน้าใดๆนักนะครับมีการยืนรอคอยสิ่งที่เราได้ ลงทุนลงแรงไปนะครับบางครั้งก็อาจจะมองหางานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับในเรื่องของการเงินก็ไม่ได้ติดขัดอะไรมากนักนะครับแต่อาจจะมีการนำเงินไปลงทุนในธุรกิจของตัวเองนะครับทำให้ไม่ค่อยมีเงินเหลือเก็บนักนะครับในด้านความรักนะครับอาจจะเป็น ช่วงนะครับ มีช่องว่างนะครับระหว่างท่านกับคนรักความสัมพันธ์อาจจะไม่แน่นแฟ้นเหมือนเดิมนะครับแต่บางครั้งนะครับถ้าบางคนก็มีโอกาสเลิกร้างรากันอย่างค่อยๆห่างกันไปนะครับในคนโสดนะครับก็ในช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่พบคนที่ถูกใจหรือว่าเจอใครเข้ามาก็ยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องอดทนรอคอยไปก่อน หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข12หมายเลข7หมายเลข7และหมายเลข3ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข3หมายเลข7หมายเลข7และหมายเลข12